ขอกราบนมัสการถามเรื่องการดูจิตนะครับ
อ่าฮะ
ในอินทรีย์สังวรนะฮะบอกว่าให้ดูจิตพระเจ้าบอกให้ดู8คู่อาการจิตมีโทสะไม่มีโทสะแล้วเวลาผมอ่านไปปั๊บบอกการจะดูจิตปั๊บต้องละนันทิก่อน
อืม นะ อ่าฮะ
นะอยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ครับ
อ่าฮะ หมายถึงยังไง ก็ถูกแล้วนี่หรือยังไงล่ะ
คือไม่เข้าใจคำว่าต้องละนันทิก่อนแล้วเห็นจะเห็นจิตตรงนั้นได้เส้นความโกรธหายไปปั๊บต้องละก่อนแล้วถึงจะเห็นตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ
ไม่เข้าใจว่าเราจะเห็นได้ยังไง
เวลามีความโกรธมาปุ๊บเนี่ยเวลาอารมณ์ใดก็ตามเกิดมาเนี่ย เราไม่ใช่เกิดมาพร้อมกับอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเกิดมาปุ๊บดับปั๊บเลย ดังนั้นเวลาเรารู้อารมณ์ใดก็ตามมันก็จะเพลินไป มนุษย์ทุกคนอะรับรู้พัวเพลินเกินวินาทีแน่นอน นะ อันนี้ไอ้ความเพลินที่มีอยู่เนี่ยพระเจ้าจึงให้ละขณะที่โยมเนี่ย รู้อารมณ์นั้นแค่วิสองวิโยมรู้จักแล้วว่าอารมณ์นั้นคืออะไรเช่นโกรธขึ้นมาปุ๊บวินาทีเลยก็รู้จักแล้ว นะ เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยควรทำยังไง ควรละ ถ้าละได้เร็วดุจกระพริบตาอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ แต่ถ้ายังไม่รู้จักมัน ก็รู้จักมันซะว่าโกรธเป็นยังไงเพราะทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้ ถ้ากำหนดรู้แล้วรู้จักแล้วเนี่ยก็ให้ละซะ นะ
คือขณะที่โกรธปั๊บเรากำหนดรู้ปุ๊บตรงนี้คือเรารู้แล้วว่า
ใช่ รู้แล้วรู้จักมันแล้วครั้งเดียวก็รู้จักเกินพอแล้วอย่างเนี้ยแต่
คือละก่อนแล้วค่อยกำหนดรู้
ถ้าโยมยังไม่รู้จักว่าโกรธเป็นยังไงเลยเนี่ย พยายามอยู่กับมันที่โกรธนานๆเป็นยังไงรู้จักมันให้พอเลยโกรธมันไม่ดีอย่างนี้เดี๋ยวไปตีหัวเขาไปฆ่าเขาพอเห็นโทษแล้วโอ้โกรธไม่ดีแน่นอนทีนี้ละละ นะรีบละให้ไวต้องไวด้วย แต่ทีนี้บางคนเห็นโกรธปุ๊บละเลยเพราะเห็นโทษเอ้ยไม่ดีไม่ดีโกรธไม่ดีแน่ ละได้เร็ว นั่นก็เป็นอินทรีย์บารมีของเขา นั้นช้าเร็วตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์คะ คือพระอาจารย์บอกว่าเคยได้ยินซีดีอยู่อันนึงนะคะที่ท่านอาจารย์บอกว่า เวลาที่เรา ดู ในสภาวะที่เราเพลินเนี่ย ข้างนอกก็เป็นการเพลิน เวลาที่เราไปรู้คิดรู้อะไรเงี้ยนะคะแต่ขณะที่เราดูลมหายใจเนี่ย สติที่ไปรู้ลมหายใจมันก็เป็นความเพลินเหมือนกัน มันก็เพลินเหมือนกันใช่ไหมคะคือสมมติถ้าสติมันอยู่ในลมหายใจอยู่อย่างต่อเนื่องจนได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเพลินอันหนึ่งได้แต่ทำไมความเพลินอันนี้พระพุทธเจ้าสรรเสริญแต่ความเพลินที่ไปคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญคือเคยฟังอยู่ซีดีสั้นๆอยู่ที่พระอาจารย์ก็รู้สึกจะพูดในแง่นี้นะคะ อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายตรงนี้ค่ะ
ถ้าไม่สรรเสริญตรงนี้ไว้แล้วจะสรรเสริญตรงไหนเนาะ จะให้จิตไปเกาะกับอะไรใช่ไหม ก็จิตมันวนเกาะอยู่ในสี่ธาตุ เกาะในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขาร ทั้งห้าตัวนี้ต้องปล่อย พุทธเจ้าก็บอกอ่ะเอามาเกาะกับรูปก่อน แล้วปล่อยให้สามตัวนี้นะ ขณะที่เกาะกับรูปไอ้นี่สงสัยแล้ว ไม่เพลินเหรอเนี่ยอย่าเพิ่งสงสัย วางความสงสัยไว้ก่อนนี่ เพราะถ้ายังสงสัยตรงนี้อยู่การกระทำ ต่อไปมีไม่ได้แล้วจะทำยังไงตกลงก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆใช่ไหม อย่างเงี้ย หาหลักพระองค์จึงเรียกเสาเขื่อนเสาหลัก หาหลักสักอันหนึ่งก่อนเพื่อเกาะ นะ เมื่อเอาวิญญาณมาเกาะกับที่ที่เดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นเองว่าวิญญาณมันดับหรือไม่ดับ นะ แต่ถ้าไม่เอามาเกาะกับอะไรสักอันหนึ่งเนี่ย นะเราจะไม่เห็นการเกิดดับเพราะเราจะเกิดดับไปพร้อมกับมันเรื่อยๆเพราะตอนนี้วิญญาณเป็นเราอยู่เนี่ยวิญญาณเป็นเราเราก็เกิดดับไปพร้อมกัน นะ เนี่ยประเด็นตรงเนี้ย ดังนั้นเวลาผู้เจ้าบอกอะไรเนี่ยอย่า เอาแค่ผู้เจ้าพอนะ นะ ถ้าเราโยงมาอ่ะตรงนี้ก็เพลินนี่นะเอาตรงนี้ก็ผิดอ่ะแล้วถ้าผิดตรงนี้จะไปอยู่กับอะไรเนาะไม่มีขันให้อยู่ละ ใช่ไหม ไม่มีการกระทำเกิดขึ้นไม่มีการประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้น มันก็ปฏิบัติต่อไม่ได้ จึงต้องมาอยู่กับขันธ์ขันธ์เดียวก่อน แล้วทิ้งอีกสามขันธ์ที่เหลือ มันเป็นลำดับขั้นในการวาง นะ เมื่อวางสามขันธ์นี้ได้แล้วเนี่ย เอาล่ะทีนี้ค่อยมาดูตรงนี้ ว่าตรงนี้เป็นของเที่ยงแท้หรือยัง ยังไม่เที่ยงเอาล่ะคอยดูปล่อยวางดีๆนะ ดังนั้นสติที่มันปล่อยวางสามขันธ์มาได้แล้วเนี่ยมันโอ้โหสุดยอดมากแล้วเนี่ยตั้งมั่นตรงนี้จิตไม่สร้างการเกิดในนามธรรมนี่สุดยอดมากแล้ว และพอวิญญาณขันธ์ดับปั๊บเนี่ยนะ วิชาวิมุตติก็จะเกิดขึ้น นะ เพราะวิญญาณขันธ์จะสร้างรูปนามขึ้นมาไม่ได้ นะ ขณะที่เกาะกับรูปแล้วเมื่อรูปแตกทำลาย วิญญาณขันธ์ก็จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้ เราฝึกไม่ให้มันสร้างนามก่อน ฝึกไม่ให้มันสร้างนามธรรม เพราะรูปเนี่ยต้องรักษาไว้ ถ้าเราไปฝึกทิ้งรูปนะ มันก็ตายตั้งแต่ปฏิบัติเนี่ยนะเดินก็แบบ คนสติวิปลาส จิตอยู่กับนามธรรมตลอดเลย นะมันก็เป็นคนวิปลาสไป พุทธเจ้าจึงให้เอากลับมาอยู่ที่กายก่อนรักษากายไว้ก่อน นะเพื่อการประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป นะ อย่างนี้
เวลาที่วิญญาณขันธ์เนี่ย หรือตัวผู้รู้เนี่ย เกาะอารมณ์ลมหายใจเข้าออกเข้าออกอยู่
นะฮะ
ทีนี้ ได้ยินเสียงดังเพ้ง เราผู้รู้มันก็ไปรู้เสียงไปรู้เสียงขณะที่ผู้รู้ไปรู้เสียงเนี่ย เราถือว่าจิต เวลานั้นน่ะวิญญาณขันธ์ดับจาก ลมหายใจแต่เสียงมันก็เป็นรูปเหมือนกันลมหายใจเป็นรูปเสียงก็เป็นรูป
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วพอเพ่งเสร็จก็ได้ยินกลิ่นมา จิตก็ไปจับกลิ่นไอ้กลิ่นก็เป็นรูปในกรณีอย่างเงี้ยเราถือว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยเกิดดับหรือเปล่าหรือว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยเลื่อนสัญญาไปเรื่อยๆคือเลื่อน จากอารมณ์หายใจก็ไปได้ยินเสียง เสียงก็เป็นรูปเป็นรูปขันธ์แล้วก็ไปได้ดมกลิ่น กลิ่นก็เป็นรูปขันธ์อย่างเงี้ยถือว่าวิญญาณขันธ์เกิดดับหรือวิญญาณขันธ์เลื่อนไปเลื่อนวิญญาณไป
เป็นได้ทั้งสองกรณีนะ เป็นได้ทั้งสองกรณี
คือหมายว่า เกิดดับก็ได้หรือ
ใช่
ค่อยๆเลื่อนไปคืออย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นฌานหนึ่งขึ้นฌานสองขึ้นฌานสามฌานสี่อย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
จิตไม่ได้เกิดดับ ใช่ไหมจิตไม่ได้เกิดดับแต่จิตเลื่อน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 สภาวะไป
คือที่จิตเลื่อนเนี่ย เลื่อนสภาวะเนี่ยก็คือพุทธเจ้าให้รู้ว่า จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยแล้วก็เลื่อนไหลไปในสัญญาที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยได้ แต่ถามว่าขณะนั้นเนี่ยจิตเกิดดับเองได้ไหมก็ได้อีกเหมือนกัน นะ
ในระหว่างนั้นก็อาจจะถือว่าเกิดดับก็ได้
ใช่ เพราะว่า
แต่เราไม่เห็น
ในแต่ละองค์ฌานเนี่ยขันธ์ห้ายังทำงานอยู่ นั้นในขณะที่คนนั้นตั้งมั่นอยู่ในฌาน 1 2 3 4ก็ตามพุทธเจ้าก็ยังยืนยันอีกว่าขันธ์ห้ายังเกิดดับ ดังนั้นวิญญาณมันเกิดดับได้ตลอดซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอำนาจควบคุมของใคร วิญญาณจะดับเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อมันดับก็คือดับ อย่างเนี้ย
แต่เราไม่เห็นใช่ไหมคะ
เราไม่ทันมา
เราไม่ทัน
เพราะเวลาเราจะเห็นเนี่ยเราต้องเห็นระหว่างรอยต่อระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณอย่างเนี้ย นะในเมื่อเราเนี่ยสติไม่ทันตรงนี้เนี่ยนะ มันไปจับที่ใหม่ นะแต่ที่ใหม่นั้นมันยังอยู่ในกายเราก็จะยังไม่รู้เพียงแต่เรารู้ในเรื่องของกายนะ หรือมันยังไม่ได้ดับแล้วมันเลื่อนไปสู่
รู้
อีกที่หนึ่งนะซึ่งก็ยังเป็นกายเหมือนกัน นะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่คนปฏิบัติเนี่ยสังเกตยากมากเพราะว่า การเกิดดับรอยต่อของวิญญาณเนี่ยมันยากที่บุคคลใดจะเข้าไปเห็นได้
คืออย่างโยมเนี่ยเคยเห็นว่าอย่างสมมติว่าอย่างวิญญาณที่มันเลื่อนมันดับจากอันนี้แล้วไปเกิดอีกอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้ว่า
อือฮึ อือฮึ
พอมันเป็นเราก็เข้าใจว่ามันเกิดดับอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอมาฟังพระอาจารย์บอกว่า ถ้าระหว่างฌานก็ยังเลื่อนสัญญาไปเรื่อยๆเลยยังไม่ใช่วิญญาณเกิดดับ
อือฮึ นะฮะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็เลย คือว่าก็จะเป็นความละเอียดของจิตที่เราจะพยายามจะไปดูด้วยว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเกิดดับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณี
ทั้งสองกรณีใช่
เจ้าค่ะขอบคุณ
อ่าฮะเชิญข้างหน้านะ
ขอโอกาสค่ะ พอดีสับสนเมื่อกี้จากคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่าฮะ
ในเมื่อกลิ่นกับเสียงที่ได้ยิน ใช้คำว่ารูปทำไมไม่ใช้คำว่านามล่ะคะ
อือฮึ ก็มันเป็นรูปอะเสียงกับกลิ่นกับรสพวกนี้เป็นรูปหมดอะ มันไม่ใช่นามธรรม
โยมเข้าใจว่า สิ่งที่เราจับต้องได้นั่นคือรูป
อ่า
แต่สิ่งที่เราได้ยินหรือว่าสัมผัส เป็นนาม งั้นโยมก็เข้าใจผิดมาตลอด
ก็จับต้องได้ในส่วนไหนล่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าได้ยินว่าเสียง
จับต้องได้ ใช่ อ่านั่นน่ะจับต้องได้ในส่วนหูนั่นน่ะ
แก้วแตก
เวลาเราพูดการจับต้องได้เนี่ยเราอะไรมาเป็นตัววัดเอาอายตนะมาเป็นตัววัด ไม่ใช่เอามือจับได้มาเป็นตัววัด
อ๋อโยมไปเข้าใจว่าถ้ามันเป็นเสียงแล้วเรา
ใช่ไหม อ่า
แค่สัมผัสนั่นคือเป็นนาม
ไม่ใช่สิ่งที่รับรู้สิ่งนั้นได้นะมันคืออะไร นะ ถ้าสิ่งที่รับรู้สิ่งนั้นได้เนี่ยในส่วนของรูปเนี่ยนะมันก็เป็นรูปอาตมาจึงให้โยมสังเกตว่ารูปเนี่ยรู้ความจำได้ไหมไม่ได้
อย่าง
ถ้ามันเป็นนามเนี่ยมันจะ ขาดกันไปเลยในส่วนของรูปเนี่ย
นั้นโยมถามใหม่
อืม
เมื่อได้ยินเสียงความรู้สึกว่าได้ยินเสียงอันนั้นก็
อืม
ถือเป็นนามหรือเป็นรูปคะรู้สึกว่าแค่รู้สึก ได้ยิน
มันเป็นการได้ยินน่ะ มันเป็นความรู้แจ้งทางโสตะ วิญญาณเป็นคนรู้แจ้ง
วิญญาณเป็นผู้รู้
หูไม่ใช่รู้แจ้งหูไม่ได้รู้แจ้ง
วิญญาณเป็นผู้เชื่อมต่อระหว่างเสียงกับ
ถูกต้องใช่ใช่ตัวเสียงนะเป็นรูป
ค่ะสาธุค่ะ
ตัวหูก็เป็นรูปแต่มีวิญญาณเข้าไปรู้แจ้งในช่องทางหู เราถึงรู้ได้ใช่ไหม อ่า
ขอโอกาสค่ะอาจารย์
อ่า
อยากขอความกรุณาพระอาจารย์อธิบายปฏิจจสมุปบาทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะถามว่าเวลาพิจารณาเนี่ยต้องเริ่มจากตั้งแต่อวิชชาเลยหรือว่าเริ่มจากขั้นไหนก็ได้
ไม่จำเป็นเริ่มจากที่โยมรู้จักมันน่ะ โยมรู้จักสุขก็เริ่มจากสุข รู้จักความอยากเริ่มจากอยากเห็นตรงไหนน่ะเริ่มตรงนั้นเลย ให้เห็นการเกิดการดับของมันอาการในจิตเนี่ยโยมรู้ตัวตรงไหนรู้ตัวตอนอยากปุ๊บอยากเกิดขึ้นแล้ว ดูซิความอยากดับไปได้ไหม ถ้ารู้สึกทันตอนพอใจดูซิพอใจเกิดขึ้นแล้วพอใจจะดับเมื่อไหร่ นั่นน่ะดูตรงนั้นเลย มันแต่ละคนมันเห็นไม่เท่ากัน นะ แต่ถ้าผู้เจ้าจะแนะนำ เวลาผู้เจ้าบอกในเรื่องอริยสัจสี่ <coughs> ส่วนใหญ่พระองค์จะแนะนำในเรื่องของตัณหาคือความอยาก นั่นแสดงว่าพระองค์เห็นแล้วว่าพูดเรื่องความอยากเนี่ยคนเห็นได้เยอะเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัด นะ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะในสายปฏิจจสมุปบาทจะไม่มีสัญญาอยู่ใช่ไหมคะ
มีแต่แยกไปพูดอีกที่หนึ่ง นะ
ฮัลโหล ฮัลโหลพระอาจารย์ครับ ทุกช่วงชีวิตของชีวิตที่เราเจอเนี่ยครับ ไม่ ทุกคนที่เข้ามาหาเราทุกช่วงชีวิตเนี่ยไม่มีเรื่องบังเอิญใช่ไหมครับมันมีการสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมาแล้วหรือเปล่าครับ ที่เข้ามาตลอดชีวิตครับ
ก็ ถ้าพูดอย่างนี้จะหมายถึงอดีตอย่างเดียวไป
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน
ครับ
เพราะกรรมอาจจะเกิดจากในปัจจุบันนะ อาจจะเจอหน้ากันครั้งแรกก็ได้ แล้วก็เริ่มสร้างกรรมกันต่อไปก็ได้
อ๋อ
คือนวกรรมกรรมใหม่
ครับ
นะเป็นได้ทั้งสองอันปุราณกรรมแล้วก็นวกรรม
ครับอ๋อ ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ คนไข้กำลังได้รับการผ่าตัด โดยฉีดยาสลบหรือดมยาสลบนะฮะ เราเป็นญาติเขาเราบอกก็ได้ไหมว่าให้กำหนดรู้ลมหายใจก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้อยู่นะ
ขอบคุณครับ
ดีที่สุด
ขอโอกาสพระอาจารย์นะคะ
อ่าฮะ
คืออันนี้อาจจะเป็นคำถามพื้นๆนะคะ เรื่องมุสา
อืม
เพราะว่าในศีลห้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำยากมุสาบางทีออกไปโดยไม่ทันคิด
อืม
อย่างถ้าใครดูแลผู้ป่วย นะคะซึ่งสูงอายุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางครั้งเนี่ยจะต้องมีการเหมือนโกหกนิดหน่อย ท่านอาจจะเก็บของอะไรซึ่งเลอะเทอะแล้วก็บอกว่าอันนี้จะเอาไปให้คนโน้นคนนี้นะซึ่งท่านคิดว่าท่านให้เอาไปให้ลูกเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ของจะเน่าจะเสีย ท่านก็จะให้ไปเพราะจะไปให้ลูกทานบอกไปให้ลูกทานแต่จริงๆแล้วลูกไม่ได้ทานหรอกเพราะของเสีย นะคะแต่ผู้ดูแลก็ต้องโกหกไปอย่างนั้นเพราะงั้นท่านจะไม่ให้ เพราะว่าถ้าเอาไปให้คนอื่นท่านไม่ให้แต่ถ้าเอาไปให้ลูกท่านจะให้แต่จริงๆแล้วไม่ได้ให้ลูกไอ้อย่างนี้เนี่ย คนที่พูดออกมาอย่างเงี้ยบาปไหมคะ มุสาไหมคะ
ก็มุสา เรียกว่าวจีกรรมคด นะ
เหรอคะแต่เขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน <laughs> ทำให้ดีกับท่านด้วยซ้ำ
ก็ ใช่แต่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน
<laughs> แล้วเขาจะแก้ทางยังไงล่ะคะถ้าอย่างนั้น
แก้ยังไงก็ต้องมีความละเอียดคือ คือหาวิธีที่ดีกว่านั้นน่ะ หาวิธีที่ดีกว่านั้นไปเรื่อยๆนั้น ถ้าเราไม่พยายามที่ จะฝึกความ การไม่โกหกเนี่ย <coughs> ปัญญาที่เป็นฝักฝ่ายแห่งกุศลเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิด คือมันจะไม่บีบคั้นเราอะ นั้นถ้าเราเนี่ยถูกบีบคั้นโดยว่าโกหกไม่ได้โกหกไม่ได้มันจะทำยังไงดีจะทำไงดีปัญญามันจะเริ่มคิดแล้วเราจะเริ่มละเอียดแยบคายเข้าไปอีกว่า จะพูดยังไงดีจะยังไงดีอย่างเงี้ย มันจะได้มีความละเอียดมากขึ้นซึ่งก็แล้วแต่เหตุการณ์ <coughs> ถ้าเราเคยฝึกตรงนี้มามากเนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นความต่าง แล้วเราจะเห็นประโยชน์ของตรงนี้ว่า โอ้โหไอ้การไม่พูด โกหกเนี่ยมันได้ปัญญามากเลย มันจะมีความละเอียดในปัญญามากขึ้นมากขึ้น มีความแยบคายในคำพูด
อืม
แล้วเราจะฉลาดในคำพูดของคนอื่นด้วย เพราะเราเนี่ยใคร่ครวญเรื่องคำพูดมาก เวลาใครพูดพลิกมุมอะไรนิดรู้แล้วเราก็เคยทำอย่างนี้ เราเคยหลบหลีกอย่างนี้ หลบหลีกในมุมดีอย่างเงี้ยนะมันก็มีการหลบหลีกเพื่อรักษาเอาไว้ รักษาพรหมจรรย์ไว้และหลบหลีกมุมพูดเพื่อไม่ให้เป็นโทษเป็นอกุศลเพื่อไม่ให้โกหกอย่างเนี้ย
แต่ผู้ดูแลก็จะบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่บาปเพราะลูกเป็นคนสั่งให้บอก
นะ
<laughs> แต่เขาก็บาปเหมือนกัน
เพราะเขาเป็นคนทำ
และลูกก็จะต้องบาปด้วย <laughs> เพราะสั่งเขาทำใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ คนคือเขาสั่งเราไม่ทำเราก็ไม่มีปัญหาอะไรไงใช่ใช่นะ
ไม่บาปฮะ
ขอเสริมตรงนี้ว่า กายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดเนี่ยพระเจ้าบอกว่า อุปบัติของผู้นั้นการเข้าถึงภพของผู้นั้นอุปบัติแปลว่าการเข้าถึงภพของผู้นั้นเนี่ยก็จะคดไปด้วยคือจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานนะงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา <laughs> ไม่คุ้ม <laughs> อาเชิญ
ค่ะ ได้ นำธรรมะละเอียดของพระอาจารย์ไปใช้ค่ะ เรื่องเวลาจะ มือใหม่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะคือได้พยายามที่จะศีลข้อนี้พยายามที่จะละเอียดนะคะ
อืม
หลังจากที่ไปอ่านเรื่องโสดาบันแล้วก็กลัวไม่ทะลุอะค่ะ
อืม
แต่แล้วก็ปรากฏว่าความใคร่ครวญตรงนี้ มันใช้เวลา จนกระทั่งคนบริวารบอกนี่คิดอะไรกันนักหนาก็จะพูดสักอย่างนึงมันยากเย็นนักเลยอย่างเงี้ยค่ะกลายว่าโดนคนรอบข้างว่าอีกว่าเป็นคนคิดมากอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างนี้
ธรรมดาธรรมดา
ภาคเพียรต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ฝึกแรกๆจะอย่างเงี้ยมันจะเริ่มช้าเริ่มงงๆนิดๆนะ
คือ
แรกๆอาตมาฝึกนะตอนเป็นนักเรียนนะอาตมาใช้พูดน้อย เพราะเรารู้สึกว่าพอสังเกตโอ้โหพูดมากเนี่ยมันโกหกเพียบเลยใช่ไหม เราก็เริ่มพูดน้อย แรกๆเราก็เลยจะเป็นคนที่เงียบๆสักนิดหนึ่ง ตอนหลังก็มาฝึกพูดเริ่มจากพูดน้อยก็เริ่มพูดมากขึ้นมากขึ้นแต่เป็นการพูดมากขึ้นที่เริ่มระวังแล้ว <coughs> เริ่มระวังแม้แต่เรื่องการพูดเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเพราะเราเคยพูดหยอกล้อเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนมันโกรธใช่ไหมเราก็เห็นโทษ นะเพื่อนคบกันมาตั้งนานมันมาโกรธเราพูดเล่นแต่มันไปคิดว่าจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เห็นโทษของการพูดเพ้อเจ้อว่าเอ๊ะอย่าพูดเพ้อเจ้อเลย แล้วเวลาพูดเพ้อเจ้อเนี่ยนะผลที่ตามมาคืออะไรวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ โยมจะเป็นคนที่มีคำพูดที่ไม่มีเครดิตพูดอะไรเนี่ยคนมันพูดเล่นพูดจริงวะนะเขาจะไม่เชื่อถือคำพูดเรายิ่งแย่นะเนี่ยมันไม่ดีนะเนี่ย นะ มันได้ความสนุกมาแต่วาจาเราเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อถือ แล้วพอเราไปทำการค้าการขายเนี่ย นะไอ้นี่มันก็จะติดสอยห้อยตามไป วาจาเราก็จะไม่มีใครเชื่อถือ ดังนั้นถ้าเราฝึกตรงเนี้ย <coughs> มันจะได้อานิสงส์ได้บารมีคือเราจะเป็นคนที่ มีเครดิตในคำพูดสูงมากเราพูดอะไรคนจะเชื่อนะติดต่ออะไรเนี่ยสบายเลย บารมีตรงนี้มันจะเกิดนะ และเวลาโยมเกี่ยวข้องกับคนทำไมเราคนบางคนเนี่ยพูดจาอันนี้เชื่อไม่ได้แน่เลยแต่บางคนพูดแล้วเราเชื่อใช่ไหมนั่นน่ะเนี่ยต้องฝึกตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
ขอไมค์นิดนึงค่ะขอไมค์นิดนึง
เนี่ยนะ อ่าฮะ
พระอาจารย์คะขนาดวจีโคตอะยังลงขนาดนั้นแล้วถ้าคนที่เขาโกหกตรงๆเลยล่ะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะขนาดไหน
ก็ลงยาว <laughs> ลงลึกไปอีก ลงนาน
ก็จะมากกว่านี้เลยเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ถ้าเป็นโสดาบันเราก็ แค่ไม่โกหกใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ทีนี้ถ้าเผื่อ เป็นสัมมาวาจาเพิ่มมาอีก คือไม่พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบเนี่ย มันอยู่ในมรรค
อ่าฮะ
ถ้าเราปฏิบัติไปเนี่ยทีนี้เคยฟังซีดีพระอาจารย์บอกว่า โสดาบันแค่ ไม่โกหก
อ่าฮะ
แต่ถ้าจะให้จิตละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ
อ่า
คือต้องบวกกับสัมมาวาจาไปด้วย
อ่าฮะอ่า
แต่ถ้าเผื่อเราไปพบคนที่เขายังมีเขาไม่โกหกแต่ไม่มีสัมมาวาจาเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะถือได้ไหมคะว่าเขายังจิตเขายังไม่ละเอียดนะเขายัง พูดกล่าวร้ายนินทา
อ๋อใช่ใช่
กับคนอื่นเนี่ยแสดงว่าจิตเขายังไม่ละเอียดพอ
ใช่ ยังขาดความละเอียดขึ้นไป
ยังขาดความละเอียดก็คือว่าเขายังได้แค่โสดาบันแล้วนี้เราสามารถที่จะ
ใช่ นะฮะ ซึ่งโสดาบันก็มีความเข้มของโสดาบันอีกนะ โยมลองไปดูความคุณสมบัติโสดาบันอีกอันหนึ่งที่ว่ามีศีลห้าสามข้อแรก และมีสัมมาวาจาสี่ข้อ
ค่ะ
ดังนั้นตัวสัมมาวาจาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติโสดาบันเหมือนกันแล้วก็โสตาปยังคสี่
ค่ะ
อันนี้ก็โสดาบัน นั้นในความเข้มของโสดาบันเนี่ยก็มีมากน้อยไม่เท่ากันในมุมนี้จะไม่มีสุรา นะ
ค่ะไม่มีสุรา
ไม่มีสุราแต่จะมีศีลห้าสามข้อแรก และชดเชยเรื่องสุราด้วยสัมมาวาจาสี่ข้อ แล้วก็โสตาปยังคสี่เหมือนกันอย่างเนี้ย
โสดาบันสี่ คือโสดาบันก็มีความเข้ม ของสัมมาวาจาด้วย
ใช่ใช่ไม่เท่ากัน
ถ้าเผื่อคนที่เขาอย่างเราพยายามที่ไม่ให้ทำให้มี วาจาที่ไม่มีผู้ติดเตียนได้เนี่ยนะคะ
อืม
มันก็จะทำให้จิตเราละเอียดเข้าไปด้วย
ใช่
และแสดงว่าเราก็จะก้าวใกล้โสดาบันด้วย
ใช่ได้ความละเอียดของอริยบุคคลมากขึ้น
ได้ระยะความละเอียดของอริยบุคคลมากขึ้นใช่ไหมคะ
นะ เพราะว่าแสดงคนคนนั้นเนี่ยมีความละเอียดในจิตจิตขยับไป คิดเรื่องอะไรเนี่ยรู้หมดเลย
รู้
นะ
ค่ะค่ะก็ต้องพยายามพูดให้น้อยอย่างที่พระอาจารย์บอกจะได้ผิดน้อย
เดี๋ยวหลังๆคล่องเองแหละ
ค่ะมีอีกไหมคะ อ๋อเชิญคุณต่อยค่ะเดี๋ยวนะฮะที่สองคงขอเป็นสองคำถามสุดท้ายนะฮะ <laughs> ค่ะ เชิญค่ะ คุณต่อยก่อนค่ะแล้วมาน้องผู้ชายตรงนี้ค่ะ
ขอโอกาสนะคะ ตามสายปฏิจจสมุปบาทนะคะ
อือฮึ
สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวเดียวกับสังขารนะคะแต่ในสายดับมีดับเฉพาะสังขารตัวสังขารทั้งหลายจะดับไปด้วยไหมคะ
อือฮึ นะ อ๋อดับไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการดับเนี่ยได้หลายรูปแบบ ในปฏิจจะแต่ละตัวเนี่ยดับเวทนาตัวเดียวก็ได้ ดับตัณหาตัวเดียวก็ได้หลุดพ้นได้เลย อย่างดับเวทนาตัวเดียวเนี่ยพระองค์บอกว่าใครเนี่ยละความเพลินในสุขเวทนาได้ชื่อว่า ละราคานุสัยได้ ละความเพลินในทุกขเวทนาได้ชื่อว่าละปฏิฆานุสัยได้ นะ และถ้าเห็นอุเบกขามีการเกิดการดับไม่ยึดติดอุเบกขาปล่อยวางได้ก็ชื่อว่าละอวิชชานุสัยได้หลุดพ้นเลย นะ นี่เป็นความพิเศษของปฏิจจ์ ดับตัวไหนก็ได้ นะ
ขอไมค์ตรงนี้ค่ะ
ฮัลโหลพระอาจารย์ครับ การที่เข้าวิมุตติเนี่ยครับนอกเหนือจากทำให้จิตช้าลงแล้วครับแล้วก็เห็นช่องว่างตรงนั้นนะครับและอีก
อืม
และถ้าเป็นอีกมรรควิธีหนึ่งอย่างเช่นการกระจายผัสสะเนี่ยครับที่เป็นมรรควิธีที่สะดวกสบายต่อการบรรลุมรรคผลนะครับ
อ่าอ่า
ที่กระจายแล้วเห็นว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงแล้วก็เวทนาที่เกิดก็ไม่เที่ยงนะครับอยากทราบว่าที่กระจายตรงนั้นนะเพื่อให้จิตมันช้าลงเพื่อให้เห็นช่องว่างตรงนั้นแล้วปล่อย
อืมอ่า ใช่
มันเชื่อมโยงกันเกี่ยวกันไหมครับ
เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
มันจะมาลงอันเดียวกันหมด คือต้องเข้าตรงนี้ให้ได้
ครับ
คือจิตไม่ได้เกิดดับช้าลงจิตเนี่ยเกิดดับเหมือนเดิมแต่สติเราเนี่ย
ไวขึ้น
รวดเร็วไวขึ้น
อ๋อ
ไวขึ้นทันการเกิดดับของจิต
ครับ
นะ นั้นพระองค์จึงบัญญัติช่องว่างในที่คับแคบ คือช่องว่างระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณที่วิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิด
ครับ
อย่างเนี้ยนะ ตรงเนี้ยที่มันมีความละเอียดสูงมาก เหมือนกับเอามือชนกันเนี่ยมันก็ยังมีช่องว่างแต่นี่นามธรรมต่อนามธรรมเนี่ยมันชิดกันเนี่ยดับปุ๊บเกิดปั๊บเนี่ยใช่ไหม
ครับ การกระจายภาษาก็เป็นการฝึกสติ
เหมือนกันใช่
เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
ซึ่งมันจะยากนิดนึงเพราะมันเร็วมาก
ครับ
นะเพราะนั้นถ้าเรายังเห็นไม่ทันเรื่องผัสสะเราก็ไม่เป็นไรวางไปก่อน
อ๋อ ครับ
เอาเท่าที่เราทันเราทันตรงไหนทันเวทนาจัดการกับเวทนาก่อนทันที่ตัณหาทันที่อุปทานจัดการตรงนั้นก่อน
ครับ
นะ
ขอแถมนิดนึงค่ะอาจารย์ทำยังไงให้สติทัน การจะเห็นการเกิดดับสติให้ทันนะคะ
ก็อยู่กับลมหายใจเรื่อยๆนี่แหละ
ท
โยมคิดอย่างเดียวว่ากลับมาอยู่กับลมจิตมันออกไปเองอ่ะแต่โยมกลับมาอยู่กับลม
ำแค่นี้นะคะสติมันจะไวขึ้นไปเอง
ทำแค่นี้ ใช่ใช่
และทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆคือพ
เราจะทัน ใช่ อ่า
อมีอะไรกระทบปั๊บอยู่กับลมหายใจทันทีลมสติมันจะตามทันเองโดยอัตโนมัติ
อ่า ใช่ เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกสติสัมโพชฌงค์อ่ะเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง
ค่ะ
สั่งง่ายๆอย่างเดียวอย่าลืมลมหายใจนะ แค่นั้นน่ะสติจะเร็วขึ้นเองเราจะทันเองเพราะจิตมันเกิดดับตลอดเนี่ยเมื่อเรา ยึดอยู่กับหลักเสาเขื่อนเสาหลักคือกายเนี่ยปั๊บที่สุดแล้วเนี่ย เราจะทันเรื่อยพอจิตดับจากเสาเขื่อนเสาหลักปั๊บเราจะรู้ตัวเอากลับมา สร้างความรู้ตัวกลับมาเนี่ยเรื่อยๆโยมคิดดูสิ ถ้าวิญญาณอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วดับไปแล้วโยมรู้ตัวทุกครั้งมันสุดยอดแล้วนะเนี่ย นะ
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ ใช้คำว่าสักแต่ว่ารู้นะฮะเป็นการใช้อุเบกขาเวทนาได้ไหมครับใช้ดับตรงอุเบกขาสักแต่ว่ารู้แต่สักแต่ว่าเห็นนะครับ
สับอะไรนะ อ๋อสักแต่ว่ารู้
เป็นเวทนาตรงอุเบกขาใช่ไหมครับ คือ เรากระทบผัสสะปั๊บ เราก็สักแต่ว่าได้ยิน
อ่า
คือดับตรงเวทนาตรงผัสสะตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นอุเบกขาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ ผู้นั้นจะเป็นผู้อยู่อุเบกขา จะไม่ไหลไปกับ ราคานุสัยปฏิฆานุสัยก็จะเป็นผู้อยู่อุเบกขาได้ นะ การอยู่อุเบกขาเนี่ยให้ทราบอย่างว่าไม่มีโทษ นะ พระองค์บอกว่าโทษของอุเบกขาพระองค์ไม่เห็นเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ นะ ดังนั้นจึงเป็นวิหารธรรมของพระอริยบุคคลทั้งหลาย นะ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจก็เป็นผู้อยู่อุเบกขาได้ นะอย่างนี้
เอาค่ะเชิญค่ะ ขอโอกาสพระอาจารย์อีกนะฮะอีกท่านค่ะ ทำนี้นะ
จะ ขอถามเลยนะคะ คือจะถามว่าการวางอุเบกขาค่ะ เราต้องอยู่กับลมไหมอะค่ะ คือต้องแบบคือเราวางอุเบกขาใช่ไหมคะคือตัวเองเป็นคนคือชอบพอเหมือนที่ว่าเมื่อกี้อะค่ะ
ก็
คือพอภาษามากระทบก็จะวางเลย คือสักแต่ว่าได้ยินเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แต่จะถามว่าเราต้องอยู่กับลมไหมอะคะคือต้องเหมือนเอาตัวเองมาอยู่กับลมหายใจหรือเปล่าหรือว่าแค่วางเฉยๆอะค่ะ
ก็เมื่อวางแล้วเนี่ยเราจะให้จิตไปอยู่กับอะไรเพราะจิตจะอยู่ในสี่ธาตุ จิตต้องมีที่อยู่สักที่หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเรากำลังให้หาที่อยู่ที่เหมาะสมที่สุดให้จิต ที่สุดแล้วต้องกลับมาอยู่กับกายซึ่งจะเป็นลมก็ได้ เป็นการทำงานในปัจจุบันก็ได้เป็นการเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้ขอให้เป็นกายเราละกันเรียกกายคตาสติ เห็นไหม
ขอบคุณ